บ้านเดี่ยวไซส์ XL ราชพฤกษ์บางใหญ่ ทำเลศักยภาพเชื่อมต่อชีวิตคนเมือง หลังนี้หลังเดียวเท่านั้น จองให้ทันนะครับ กับทรัพย์สินรอขายธนาคาร Kiatnakin Phatra บ้านเดี่ยว สอง ชั้น เนื้อที่ ห้าสิบสองจุดเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร บ้านกว้าง สิบห้าจุดห้า เมตร และมีความลึกที่ สิบสามจุดหก เมตร การแบ่งพื้นที่ใช้ประโยชน์ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ชั้นล่างแบ่งเป็น ห้องโถง ห้องครัว ห้องนอน และ หนึ่ง ห้องน้ำ ชั้นบนแบ่งเป็น ห้องนอนจำนวน สาม ห้อง ห้องน้ำจำนวน สอง ห้อง ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัว ห้องนอนอีก สอง ห้องใช้ห้องน้ำร่วมกัน จอดรถได้ สอง คัน จุดเด่นของโครงการ เดินทางสะดวก เข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้รถไฟฟ้าสายสีม่วง สถานีบางพูน เพียง สาม นาที ทางพิเศษศรีรัช วงแหวนรอบนอก ใกล้ถนนกาญจนาภิเษก พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกแบบครบครันภายในโครงการ กล้องวงจรปิด สวนหย่อม ที่จอดรถ สระว่ายน้ำ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกรอบโครงการ เซ็นทรัลเวสเกต เดอะคริสตัล ราชพฤกษ์ โฮมโปรราชพฤกษ์ เดอะวอล์ค ราชพฤกษ์ ตลาดพระรามห้า ตลาดเจ้าพระยาบางใหญ่ โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ ความพิเศษของบ้านหลังนี้คือ เป็นบ้านชานเมืองทำเลที่มีศักยภาพที่เหมาะสมกับการสร้างครอบครัว เหมาะกับการเป็นที่อยู่อาศัย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในโครงการ และความเจริญที่รายล้อมรอบ หลังนี้หลังเดียวที่คุณมองหานะครับ รีบหน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่ทัน
หรือติดตามดูรายละเอียดทรัพย์สินรอขายเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code เว็บไซต์ทรัพย์สินรอขาย ธนาคาร Kiatnakin Phatra เค เค พี Asset Contact Center โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า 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 เจ็ด เจ็ด